สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้เรามาลองวิธีการหา สูตรหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันที่ 12 กันยายน 2568 นะครับ ผมจะใช้วิธีสูตรหาจากดับมาทำเด่นนะครับ เป็นเทคนิค เบสิกของท่านอาจารย์ลุงนุนะครับลุงนุสมถะ เจ้าของผู้พัฒนาโปรแกรม supersootr นะครับ ไม่ว่าจะเป็น supersootr 20 plus ไม่ว่าจะเป็น supersootr 42 plus หรือว่า supersootr 6395 นะครับผม ซึ่ง ท่านก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาสอนเทคนิคและทักษะผมมาบ้างเป็นบางโอกาสนะครับ แล้วก็ท่านจะทำระบบสอนในระบบของช่องทางของ YouTube ไว้อยู่แล้วบ้างนะครับ ซึ่งผมก็เข้าไปเรียนรู้บ้างอันไหนไม่เข้าใจก็มีเวลาก็ทัก แชทถามท่านเป็นการส่วนตัวบ้างแต่ว่าไม่รบกวน บ่อยๆจนเกินไปนะฮะเพราะว่าทุกคนก็มี ภารกิจและมีเวลานะ นี่เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับอาจจะยุ่งหลายๆอย่างเช่นกันนะมาดูกันเลยครับ ว่าผมจะต้องหา ดับมาทำเด่น เช่นไรนะครับ เริ่มจากดับพันก่อนนะฮะ วิธีนี้ผมเคยทำได้ผลมาแล้วนะฮะ ได้ผลมาแล้วก็คือเอาดับ5ตัวนะครับ แล้วก็หา900สูตรผิดไม่เกิน1ครั้งนะครับ ก็คือระยะเวลา ก็252งวดแล้วก็ รันที่99ครั้งนะครับผม เริ่มเลยครับ หลักพันหาดับพันก่อนนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ก็คือ
เสร็จแล้วครับ
นี่ฮะวิธีการหาดับนะฮะ เดี๋ยวนะพอดีมันเด้งออกจากหน้าจอ ก็คือจะต้องหา ตรงที่ ฟันหลอนะฮะฟันหลอเนี่ยฮะฟันหลอตรงระหว่างที่ผิดไม่เกิน1ครั้งนะฮะ ตรงเลข10กับเลข10นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้เป็นฟันหลอนะครับ ซึ่ง ผมก็จะเอาตรงตำแหน่งนี้แหละฮะเนี่ยตำแหน่งนี้แหละครับ มาใช้งานนี่นะฮะ ก็จะ ดูลักษณะแล้ว ก็จะเป็น ตามตำแหน่งนี้ หาเลขที่ชนกันนะครับ ซึ่งในนี้เอาเฉพาะเลขที่ชนกันไปใช้งานนะครับผม ก็คือ 23670 24670 ก็จะได้ 2670 นะครับ 670 นะครับ ตามนี้นะฮะ 2670 ผมก็จะเอามาใส่ในโปรแกรม Analyzer CD นะครับ 2670 นะครับ อันต่อไป ผมก็จะเลื่อนหาไปอีกครับว่าจะยังมีอีกไหมใน ลักษณะ แบบนี้ก็ได้นะครับผมแบบนี้ก็ได้นะฮะคือ 89456 แล้วก็ 92456 456 ก็จะได้เลข 456 มานะครับผม ซึ่งถ้ายังไม่แน่ใจผมก็จะเลื่อนหาไปเรื่อยมาเจอตรงนี้อีกแล้วครับอันนี้จะชัวร์กว่า ก็คือ 14579 14579 ก็จะได้เลขที่ชนกันอยู่แค่ ไม่กี่ชุดเองนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะ1457นะครับ1457 ถ้าเอาไปดูแล้ว เดี๋ยวนะครับ ถ้าเลือกผิดก็คือผิดนะฮะถ้าเลือกถูกก็คือแม่นไปฮะ4562อ๋อไปชนกับอันเก่า1457เดี๋ยวนะ4562 1457ไม่ชนกันนะฮะ อันนี้ยกเลิกไปไม่เอาครับ ยกเลิกไป แต่มาเอาอันข้างล่างนี่แทนฮะ อันที่เจอเมื่อกี้นี้ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ไม่เอาฮะ มันเอาอันนี้แทนครับ เอาอันนี้แทนครับเพราะว่าเลขมันไม่ล้อกัน คือถ้าเลือกถูกก็คือเลือกถูกนะครับเลือกผิดก็คือผิดนะฮะ อันนี้จะได้4562นะครับ4562ปึ๊บผมก็จะเอา4562มาชนใน Analyzer ก็เป็น4562ดูจากเลขชนแล้วชนแค่เลข26ผมก็ตัดอันนี้ออกเลยฮะใส่26เข้าไปนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะ ไปต่อที่หลักร้อยครับผม ดับหลักร้อย ผมใช้3ตัวในการหาแม่นมากเลยฮะ
เสร็จแล้วครับ
คราวก่อนเคยได้ชนตัวเดียวเลยนะครับ แม่นแม่น แต่เป็นบางช่วงนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ไม่ได้ทุกครั้งเสมอไปฮะ อันนี้ไม่มี หาไม่เจอ แวบๆหมอไม่มีครับ ตาดีได้ตาลายเสียนะครับหลักการวิธีการคิดแบบนี้นะฮะ แต่ก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ความแม่นยำอยู่ในระดับ 50-50 เลยครับ ไม่ใช่ 70-30 อันนี้ไม่มีนะครับหาใหม่ครับ หาครั้งแรก สูตรมันจะไม่ซ้ำกันคือเราคลิกตัดปุ่มแดงออกไปนะฮะแล้วเวลาหาใหม่ปุ๊บเขาก็จะเป็นสูตรใหม่ไปเลยสูตรจะไม่ได้ซ้ำกันนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ตามที่อาจารย์สอนไว้นะครับ
เสร็จแล้วครับ
สูตรก็จะไม่ซ้ำกันเลย นี่เจอแล้วครับ ต้องเป็นฟันหลอระหว่าง มีเลข10อยู่หัวท้าย3สูตรขึ้นไปนะฮะอันนี้สูตร1 3อย่างนี้ได้ฮะ ก็จะเป็น068 078เท่ากับว่าได้หลักร้อยนี่คือ08นะครับผม ร้อยชนที่08นะครับ7หายไปแต่7ไหลมาตลอดเลยนะ4งวด5งวดแล้วนะลาวเนี่ยฮะ ก็คือชนที่08ฮะ08ผมก็จะใส่08เข้าไป ตรงตำแหน่งหลักร้อยนะครับ08นะครับ จะต้องไปเร็วหน่อยเพราะว่าเวลา จะไม่ทัน นี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้ นี่ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มี อันนี้ก็จะเสี่ยงไปนะครับ ไปที่หลักสิบเลย
เสร็จแล้วครับ
มาที่หลักสิบครับ
เสร็จแล้วครับ
หลักสิบก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ฮะ นี่เจออ๋อไม่ใช่ ไม่ได้ฮะ นี่ได้แล้วครับหลัก10ครับ หลัก10ก็คือ ชนที่490ชนที่49นะครับ49นะฮะ ผมก็จะใส่49เข้าไปนะครับ49ฮะ ผมต้องการให้มันได้ตัวเดียวต้องหาตัวชนให้ได้ก่อนนะฮะไม่งั้นมันตัวเลขมันก็จะเยอะในการวิเคราะห์ สูตร หวยราวพัฒนานะครับลาวพัฒนานะฮะ อันนี้ได้ไหมเอ่ย602ไม่ได้ไม่ชน ไม่มีเลยนะฮะ โอเคหามาอีกรอบครับ โดยการคลิกปุ่มแดงออกไปนะครับ แล้วก็หาอีกรอบหนึ่งปุ๊บ
เสร็จแล้วครับ
แล้วก็
เสร็จแล้วครับ
ดับเบิลคลิกนะครับ มีไหม241มีไหมเอ่ย241ถ้าเราเลือกได้แม่นยำก็คือความแม่นยำก็จะเกิดขึ้น ในตอนที่เราหานี่แหละนะฮะ ปึ๊บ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  อันนี้ เว้นไม่ได้มันไม่3สูตร ถามว่านี่เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้ว ได้อะไรเอ่ย24นะครับ เท่ากับว่าชนเลข4นะครับ24ชนเลข4ครับ49กับ24ผมก็ตัดออกไปเลยใส่เลข4ตัวเดียวเข้าไปนะฮะ ต่อมาหาหลักหน่วยครับ หลักหน่วยฮะ
เสร็จแล้วครับ
หลักหน่วย เจอไหมเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
อ๋อเจอรวดเร็วเลยครับหลักหน่วยครับ หลักหน่วยนี่เลย หลักหน่วยเจอแล้วปึ๊บปั๊บ ก็คือ30นะครับ30หลักหน่วยนะครับ30ใส่เข้าไป30อีกรอบนึง30เจอแล้วอันนึงอันเดิม อันนี้ ไม่ได้ฮะไม่ชน หลักหน่วยได้30มานะครับ ได้อีกแล้ว ไม่มีไม่ชน81ไม่ชนกันเลยฮะ ไม่แมทกันอันนี้56ไม่ชนกับ30 56 78สรุปแล้วก็คือ ได้ตามนี้นะครับผม ลองสรุปดูนะครับ อันนี้ตามนี้นะครับปึ๊บ ได้8ชุดตรงนะครับผม นี่ครับ ก็ลองดูตามนี้นะครับผม นี่เลย ถ้าใครที่ชื่นชอบวิธีนี้ก็ลองดูครับแต่บางทีมันไม่เข้า4ตัวมันก็จะมาเข้า3ตัวตรงก็มีนะครับผม แค่นี้ครับสวัสดีครับผม